สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาววันอาทิตย์ในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยๆกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวแล้ว ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางและไกด์ไลน์เท่านั้นแต่อย่าได้คิดมาก ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้หกถ้วยนะคะ Hangman The Death The Moon พระราชาถือถ้วย สองเหรียญนะคะ Tower Justice แปดดาบ แล้วก็ได้สองดาบนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ในหลายคน ช่วงนี้อาจจะมีความรักเข้ามานะ มีความสุข มีความสมหวัง โดยเฉพาะคนโสดนะคะ คนโสดมีโอกาสคนรู้ใจเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาทักทาย คล้ายๆว่าเป็นคนมีเสน่ห์ในช่วงนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะ มีคนสนอกสนใจ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับคนธาตุลมเมถุนตุลกุม คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนเก่าๆ คนที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีรักต่างวัยเกิดขึ้นนะคะ ส่วนคนคุยๆกันอยู่หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัว ถ้าไม่มีปัญหาอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าเอาอกเอาใจกันดีนะ มีความรักที่ดีให้กัน แล้วก็เขาคนนั้นยังมีความรู้สึกที่ดีให้กับคุณนะคะ หรือบางคนถ้ามีปัญหากันไป หรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน ก็จะมีการกลับมารีเทิร์นกันอีกครั้งนะคะ จะได้รับข่าวดีจากคนรักในเร็ววันนี้นะคะ แต่เนี้ยมาดูซิอุปสรรคปัญหาของคุณที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร มองว่าเป็นไพ่แห่งความอึดอัดอัดอั้นตันใจ หรือไพ่ต้องอดทนอดกลั้นนะคะ ไพ่แฮงแมนน่ะเหมือนกับว่ามีอะไรที่อัดอั้นตันใจพูดไม่ออกบอกใครก็ไม่ได้ หรือภาพไพ่ใบนี้คุณจะต้องอดทนเกี่ยวกับความรักมากๆนะคะ นิ่งได้ทนได้ทำได้แล้วก็ดีได้นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีความเครียดมีความทุกข์มากมายในช่วงนี้ ที่ก็ไม่รู้ว่าจะไประบายให้ใครฟังนะ แต่ยังไงแม่หมอแนะนำว่าให้เงียบเข้าไว้นะคะ ใจเย็นๆนะคะ แล้วทุกอย่างก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเองนะคะ และทัศนคติความคิดทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้ ได้ไพ่เดอะเดท คุณคิดว่าคุณจะต้องเคลียร์ปัญหาสะสางปัญหาให้ได้ เพราะว่าคุณต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่อยากค้างคาใจต่อไปนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาอะไรที่ยืดเยื้อคาราคาซังกันมานาน ที่ค้างคาใจ คุณก็ต้องการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ ส่วนสิ่งที่ผ่านมาหรือว่าอดีตที่ผ่านมามองว่าความรักของคุณน่ะมีแต่ความทุกข์ใจนะคะเศร้าโศกเสียใจกังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือว่ามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องระหองระแหงขัดแย้งกันไป หรืออยู่ดีๆคนรักของคุณอาจจะบอกเลิกคุณก็ได้หรือไม่ก็บล็อกปิดกั้นขาดการติดต่อนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณต้องการต้องการให้คนรักของคุณกลับมาเอาใจใส่ดูแลคุณเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องการให้เขาอะ กลับมาคืนดีกับคุณกลับมา return มาเริ่มต้นกันใหม่มาเอาใจใส่กันนะคะ ส่วนด้านอนาคตแน่นอนยังวนเวียนอยู่นะยังไงคุณและคนรักนะคะยังไม่สามารถตัดใจจากกันได้ยังไงก็ยังกลับมา return เหมือนเดิมนะคะเห็นไหมคล้ายๆงูกินหางอะยังวนเวียนอยู่นะคะ เหมือนกับว่าคุณและคนรักจะมีบุญสัมพันธ์กันอยู่นะคะต่างคนต่างก็มีจิตใจที่ผูกพันซึ่งกันและกันนะ ยังไงก็ยังกลับมาหากันอยู่ดีนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเร็ววันนี้นะคะแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไปบางคนอาจจะมีการแตกหักกันไปแล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าได้ไพ่ Tower อ่ะ อาจจะมีการกระทบกระทั่งทางวาจามีปัญหากันหนักๆความรักไม่ลงตัวก็เลยกลายเป็นว่าทางใครทางมันนะคะคุณก็เลยกลัวว่าความสัมพันธ์จะไม่กลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้บางคนอาจจะวางแผนแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันบางคนมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยด้วยนะคะ หรือบางคนถ้าแต่งงานกันแล้วก็อาจจะมี เรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเกิดขึ้น การรับรองบุตรการเลี้ยงดูบุตรการส่งเสียเลี้ยงดูต่างๆนะคะการตกลงปรงใจหรือไม่คุณก็ต้องการ ความเป็นธรรมต้องการความยุติธรรมจากคนรักก็ได้นะคะแต่ไพ่ใบนี้คุณจะได้รับความเป็นธรรมจากคู่หรือว่าคนรักของคุณนะคะ ก็ยังถือว่าได้ไพ่ที่ดีอยู่นะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าเขาจะกลับมาหาคุณนะคะหรือไม่ก็ปลดบล็อกคุณนะคะ ถ้าบางคนบล็อกกันไว้นะถ้าไม่ติดต่อกันนะคะแต่ไพ่ตรงกันข้ามนะมองว่าคุณยังเครียดต่อไปนะคะคล้ายๆว่าเขายังไม่ปลดบล็อกคุณหรือว่ายังบล็อกเอาไว้และยังไม่ได้ติดต่อนะคะคุณก็เลยเหมือนกับว่าเครียดมากมายในช่วงนี้นะคะ มีความทุกข์อกทุกข์ใจ แต่สุดท้ายแล้วนะสิ่งที่คุณได้รับจะมีการกลับมาของเขาคนนั้นนะคะ จะได้รับข่าวดี เหมือนกับว่าจะมีเมสเสจหรือว่าข้อความมาจากเขานะคะ เหมือนกับว่าเขาจะติดต่อคุณมานะ แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะยังลังเลสงสัยไม่แน่ใจก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ยังคิดถึงคุณนะ แล้วก็ติดต่อกลับมาหาคุณนะคะ เพราะว่าสรุปแล้วอ่ะจะมีการ return การกลับมาของคนรักเก่านะคะหกถ้วย เป็นการ return แล้วก็ คืนดีกันนะคะ อยู่ดีๆ คนรักของคุณอาจจะโทรมาหาคุณ แล้วก็เหมือนกับว่าง้อขอคืนดี อยากมีความรักความสัมพันธ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคะ มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ส่วนคนโสดมีคนมาสนใจคุณเยอะเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะ ทั้งคนธาตุน้ำธาตุลมนะคะ แต่อันนี้มาดูซิว่าไพ่สรุปจะเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่สรุป บางคนอาจจะมีเซอร์ไพรส์จากคนรักก็ได้นะ อยู่ดีๆ เหมือนกับว่าคนรักของคุณอาจจะมาขอแต่งงานนะคะ หรือไม่ก็อาจจะมาบอกว่า เราแต่งงานกันไหม เพราะว่าเขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณนะคะ อาจจะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็ได้ ขอให้ไพ่สรุปดีๆนะ ได้เด็กถือไม้เท้านะคะ ได้ Temperance แล้วก็ได้ไพ่ The Death นะคะ แน่นอนความรักของคุณถ้าบางคนที่มีปัญหากันนะ จะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ แล้วก็ความรักของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ Temperance เกิดขึ้น และบางคนก็จะมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะมีคนธาตุไฟเข้ามาไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เข้ามาอีกธาตุหนึ่งนะ ทั้งน้ำทั้งไฟแล้วก็ธาตุลมนะคะ จะมีการเริ่มต้นใหม่ เห็นไหมไพ่อะเหมือนกับว่าบางคนจะพบเจอรักใหม่ๆเข้ามาเป็น New Love นะคะ เป็นกามเทพแผงสอนนะ มีคนมาตกหลุมรักคุณนะคะ มีเซอร์ไพรส์ แล้วก็บางคนอาจจะได้โชคได้ลาภ ได้ ทรัพย์สินเงินทองจากคนรักก็ได้นะคะ แล้วก็มีอัศวินขี่ม้าขาวมานะคะ ยังไงก็ได้เจอแน่นอนคู่แท้ของคุณนะคะ ถูกอกถูกใจแล้วก็ใช่เลยนะคะ แล้วก็จะมีไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำความลับ ความรักของคุณน่ะ ในหลายคนนะ อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้าง ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ คล้ายๆว่ากราฟชีวิตน่ะ ก็มีขึ้นมีลงนะคะ ไม่คงที่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่จิตใจของคุณนะคะ ว่าจะหนักแน่นมั่นคงแค่ไหนนะคะ ยังไงก็ไม่ต้องกลัวอะไรนะ ขอให้คุณมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ และขอให้คุณวัดใจนะว่าความรักของคุณน่ะ ไม่ว่าคุณจะได้ยินได้ฟังอะไรมาก็ตามนะคะ ขอให้หนักแน่นเข้าไว้ เพราะว่าความรักของคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าใช้สมองเพียงอย่างเดียวนะ คุณจะต้องใช้ใจด้วยนะคะ เพราะว่าความรักของคุณน่ะค่อนข้างดีแล้วนะ จะมีความเป็นธรรม มีความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะ จะมีความสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย มีความรักที่ดีให้กันนะคะ และสุดท้ายแล้วความรักของคุณก็จะมีสีสันเติมเต็ม ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ มีความ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ ความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ความรักของคุณในหลายคนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะดีหรือไม่ดีอ่ะ ก็ขึ้นอยู่ที่คนสองคนมากกว่านะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยแล้วก็เอาใจช่วยสำหรับบางคนนะคะ ขอให้กลับมา return แล้วก็กลับมามีความรักที่ดีซึ่งกันและกัน มีความยั่งยืนในความรักตลอดไปนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ